โอ้ยสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องพอร์ตคุณพอรี่นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ บอกว่ายังติดตามเหมือนเดิม เสียงกลองดังมากว่าเป็นกำลังใจให้น้องพอร์ตเหมือนเดิม สู้ๆนะครับ ทุกคนก็ เนาะ แอดย่าหอมก็ รักทั้งสองคนนะคะ พูดอะไรไม่ถูกเลยนะคะ <laughs> เอ้ย ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องพอร์ตนะครับ ทำดีคิดดีทำดีเนื้อคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะครับผม พี่พอลลี่ก็บอกเจ๊พอลลี่เขาก็บอกนะว่าถ้าเขายังตัดใจหรือว่า กับ คนที่เขารัก แล้วก็ยังรักคนที่เขารักอยู่เขาก็ไม่มีคนอื่น อาจจะเป็นการทดสอบนะครับน้องพอร์ตแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ ลูกชายเนาะน่าจะเป็นลูกชายนู่นน่ะหนุ่มกว่าลูกนะคะแอดย่านะคะ ลูกแอดย่าวันนี้วันเกิดของลูกคนเล็กก็สามสิบสองปีนะคะเนาะน้องฟอร์ดน่าจะหนุ่มอยู่นะคะ ก็ขอให้ผมสู้ๆนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้ผมเสมอบอกว่ายังติดตามน้องพอร์ตเหมือนเดิม ความดีต้องชนะทุกอย่างนะคะอาจจะเป็นการไม่เข้าใจกันหรือว่าเผื่อจะ คุณพอรี่เป็นผู้ใหญ่เนาะอาจจะให้น้องฟอร์ดเข้มแข็งหรือเหมือนน้องฟอร์ดบอกว่าผมไม่ดีเองผิดที่ผมไม่ดูแลพี่นะคะ น้องฟอร์ดก็เป็นคนน่ารักมากนะคะเนาะ เราก็ติดตามอะติดตามเพราะ ชีวิตสองคนนี่แหละนะคะเมื่อก่อนเอ็ดย่าไม่เคยติดตามเลยนะคะตอนหลังมาดูแอบดูแอบดูแล้วก็เลยเกิดแบบ ดูก็มีความสุขแล้วก็น่ารักเนาะก็ไม่คิดว่าเออแต่ว่าไม่ได้ถึงว่า เลิกกันหรือว่าเกลียดชังกันเพียงแต่ว่าลดสถานะอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมนะคะเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับน้องฟอร์ดนะคะ เอฟ ซี บอกว่ายังติดตามเหมือนเดิม อืม อืมเสียงกลองมันดัง สู้ๆจ้า